เฮ้ยมันมีอะไรที่ทำให้ซีรีส์เรื่องนี้มัน mass ให้มันเหลือแค่แก่นของมันคือการเอาชีวิตรอด แสดงให้เห็นแบบธาตุแท้ของมนุษย์ได้อะ
เห็นชีวิตเป็นเรื่องไร้ค่าอืม
เป็นอีกที่หนึ่งที่มีกฎเกณฑ์ที่ไม่เหมือนเดิม
เด เดงเดเดง
ยินดีต้อนรับสู่ Art of Film ลามิดาค่ะ
อารมณ์ฟิล์ม เบญญาดาค่ะ แล้วก็เดซี่ค่ะง่วงมาก
ง่วงแล้วค่ะ ก็แต่งตัวกันมาขนาดนี้ชมพูตามหลังนี้ต้องชุดเขียวแต่แบบหาไม่ได้จริงๆก็เออก็น้ำเงินก็แล้วกันเนาะก็วันนี้จะมาคุยกับเรื่อง Squid Game
ค่ะ
삶의 벼랑 끝에 서 계신 분들입니다. 게임에 참가를 원하지 않는 분은 지금 말씀해 주시길 바랍니다.
무궁화 꽃이 피었습니다입니다.
그 옛날에 어릴 때 하던 거 말.
เชื่อว่าไม่มีใครที่ไม่รู้จักซีรีส์เรื่องนี้ของ Netflix แน่นอน
เออใช่ก็จะบอกว่าตั้งแต่มันเริ่มซีซั่นสองขึ้นมาแกคือมันโปรโมทหนักมากเออต้องเห็นใช่ป่ะตอนซีซั่นสองอ่ะก็คือแบบขนาดที่คนไม่ได้รู้จักหรือไม่ได้ดูอ่ะเราว่าเขาก็รู้เว้ยเพราะมันแบบงานมันยิ่งใหญ่มากจริงๆอยู่แบบริมแม่น้ำเจ้าพระยาอะไรก็แล้วแต่ก็เห็นกันหมด
อืม เออของของประเทศไทยก็คือดูใช้งบโปรโมทหนักมาก
หนักมากเฮ้ยเราว่าของที่ไทยทำดีมากเลยอะที่โปรโมทอะเดี๋ยวมาดูว่าซีซั่นสามก็จะเป็นไงต่อแต่ซีซั่นสองนี่คือจัดเต็มมาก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 เราว่าแบบเล่นใหญ่กว่าเกาหลีอีกปะ
อืม อืมอืมเรา
เออ
character ไทยมันได้ด้วยแบบ
เออเออเออหมายถึงแบบตัวมันใหญ่จริงเรือมาจริงคนบินมาจริงอะไรอย่างเงี้ยก็ดูจริงจังมากอะไรอย่างเงี้ย
เรืออะไรต่าง
ซึ่งก็คือ Squid Game เนี่ยมันดังมากในระดับที่เป็นอันดับหนึ่งโชว์ที่คนดูแบบเยอะชั่วโมงชั่วโมงยาวแบบเยอะที่สุดอย่างเงี้ยในในหนึ่งในหนึ่งเดือนแรกอะ
ๆอืมอืม
ซึ่งแบบตอนนี้เป็นอันดับหนึ่งเลยเมื่อเปรียบเทียบกับเอ่ออันดับสอง ที่คือ Bridgerton ใช่ปะ
อ่า
ซึ่ง ที่ที่สองกับที่หนึ่งอะทิ้งห่างกันแบบพันล้านชั่วโมงอะ
อ๋อ
แกมาห่างกันเยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ยก็แบบดังมากจริงๆเลยอยากมานั่งคุยกันด้วยว่าแบบว่าเฮ้ยมันมีอะไรที่ทำให้ซีรีส์เรื่องนี้มัน mass ได้ขนาดนี้แบบ mass ทั่วโลกด้วยนะไม่ได้ mass แค่แบบที่เดียว
โอ้แกแล้วเราว่าทีมงานเองผู้กำกับเองเขาคงไม่ได้คาดคิดว่ามันจะขนาดนี้เว้ยเพราะว่า คือเหมือนมันเป็นเรื่องหนึ่งที่ช่วยจุดประกาย production เกาหลีของ Netflix
หนังสไตล์เนี้ยเป็น surviving game นึกออกใช่ป่ะแบบว่าการเอาชีวิตรอดในแบบสถานที่ที่จำกัดแล้วแบบให้คนมาฆ่ากันอะไรอย่างเงี้ย
เออ
มันไม่ได้ว่าเป็นเรื่องใหม่มันมีมานาน
เออไม่ใหม่ มีหลายประเทศมากเลยเนาะ
มากๆๆๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่ซึ่งตัวตัวพ่อตัวแม่ที่ทำกันมาก่อนหน้าเยอะๆอะเอออย่างอเมริกามันก็จะมีไงวะ Hunger Game
อ่า Hunger Games
แล้วมีอะไรอีกวะสไตล์
Maze Runner
เออ Maze Runner แล้วก็มีพระเอกชื่อโฟอะ
Divergent
Divergent อ้าวจำชื่อพระเอกได้อย่างเดียวอีกแล้วเออโอเคซึ่งแบบว่าสไตล์ของอเมริกามันก็จะเป็นแบบหนึ่งแล้วก็ถ้าสมมติเป็นญี่ปุ่นญี่ปุ่นมันก็จะมี Battle Royale ทุกคนแบบรู้จักใช่ไหม
อืมอืม Battle Royale แล้วก็
เออ แล้วก็ Alice in Borderland เออนั่นเราก็ดูอยู่ใช่แล้วก็ถ้าสมมติเป็นการ์ตูนความจริงการ์ตูนก็เยอะ
Alice in Borderland เออ
Liar Game รู้สึกว่า
อืมอืม
Liar Game เอามาทำเป็นซีรีส์เหมือนกัน เรารู้สึกว่าสไตล์ของอเมริกากับญี่ปุ่นอ่ะมันก็จะมีสไตล์ของมันเว้ย อเมริกาเหมือนนางจะชอบอะไรที่เป็นเกิดในแบบ dystopian world ใช่ปะที่แบบว่าเกิดสังคมใหม่ขึ้นมา มีอารยธรรมใหม่ มีกฎเกณฑ์ใหม่อะไรขึ้นมา แล้วทุกคนต้อง struggle เพื่อเอาชีวิตรอด โดนจับให้ไปอยู่ในเกมประหลาดประหลาดทดลองอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะส่วนญี่ปุ่น
ซึ่งมันก็จะมีเรื่องการมงการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องเยอะอะไรเงี้ย
อืมอืม
ในขณะที่ญี่ปุ่นอะ เราว่ามันมันจะฉลาดฉลาด มันจะมีความเหมือนเหมือนเขาทำมานานแล้วแหละ ญี่ปุ่นอ่ะเขาพัฒนาบทเรื่องนี้มานานมากแล้วซะจนเหมือนตอนนี้มันเริ่มไปถึงจุดที่มันเป็น genius กันไปหมดแล้วอะแกผู้เข้าแข่งขันทุกคนในแบบซีรีส์สไตล์ญี่ปุ่นแม่งจะฉลาดแบบ เข้าไปก็คือ ก็คือ
เดี๋ยวขอยอมตาย
เออคือตายตั้งแต่แบบว่าครึ่งเกมแรกอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ต้องนับว่าแบบตื่นเต้นหรืออะไรด้วยนะ
อืม
แค่เข้าไปตอนแรกอะให้แบบแก้คณิตศาสตร์ก็เข้าไปก็แบบ แล้วเราก็ตายเลยอะไรอย่างเงี้ยเออซึ่งมันมันต่างเนาะเออ Squid Game ที่เป็นแบบ
เออ
ก็เป็นสไตล์ surviving game แต่เป็นอีกแบบหนึ่ง
อืม อืมอืมแล้วทำไมอยู่ๆ Squid Game มันถึงบูมขึ้นมาขนาดนี้เว้ยคือระระดับ global เลยนะเว้ยคือไม่ใช่แค่ niche อะ
คือคือเราก็แบบไม่คาดคิดเหมือนกันเพราะปกติซีรีส์เกาหลีมันชอบดังในเอเชียใช่ปะแต่อันเนี้ยคือมัน
อืม
mass แบบทุกทุกประเทศตะวันตกตะวันออกคือดูหมด
อืม
คือมานั่งคิดดูแล้วว่าความจริงมันคือความง่ายเว้ย
อืม
เหมือนคือเขาถอดเอาอะ element การมงการเมืองอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่ต้องใส่มาแบบซับซ้อนขั้วอำนาจมหาอำนาจอะไรตัดออกไปเลยหรือเรื่องความซับซ้อนของเกมที่มันยากจะจัดรับสมองสุดๆอะไรเงี้ยเอาออกไปให้มันเหลือแค่แก่นของมันคือการเอาชีวิตรอดกับความเล่นกับแบบจิตใจความเป็นมนุษย์อะเป็น key หลักไปเลยอะไรเงี้ยแล้วเกมต่างๆที่มันเข้ามาเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ใช้
อืม
deliver เอ่อ ปัญหาพวกนี้มากกว่า struggle ที่ตัวละครมันต้องเผชิญ
เรารู้สึกว่ามันมีความ dark humor เว้ยคือมันมีความ contrast กันอะไรบางอย่างระหว่างสีสันที่ดูสดใสฉากอะไรต่างๆดูเด็กมากๆอะ
อืมอืมอืม อืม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  รู้สึกเหมือนกัน
แต่ว่ามัน contrast กับความที่เชี่ยคนในนั้นมันต้องเอาชีวิตรอดนะเว้ย
เออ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 
ทุกๆอย่างมัน แบบเหมือนจริงๆแล้วมันควรจะต้องเป็นสีดำอะ
เออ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 
เออมากกว่า
เหมือนเป็นการละเล่นที่แบบเล่นเล่นแต่แบบตายอ่ะคือตายจริงเออแล้วมันเลยเป็น
แท้จริงเออเออเออ
contrast ที่แบบว่าเหมือนเหมือนชีวิตเราแม่งก็เหมือนอยู่ประลองอยู่กับอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่จริงๆอะไรเงี้ย การออกแบบเกมก็อย่างที่พูดไปว่าเราคิดว่า key ที่ทำให้เรื่องนี้มัน success มากๆคือการที่เขาถอดเอา element ความยากต่างๆที่ซับซ้อนออกไปหมดเลยเว้ยให้เหลือแต่ความง่ายที่เก็บเอาไว้ซึ่งความง่ายอันเนี้ยมันมาทั้งในรูปแบบของเกมฉากแล้วก็ กฎต่างๆที่ที่อยู่ในในโลกตรงนั้นนะมันไม่ซับซ้อนอะไรเลยแล้วมันทำให้เราสามารถโฟกัสที่ตัวละครแล้วก็ความเป็นมนุษย์ ของของแต่ละคนได้จริงๆว่าแบบ ความรู้สึกกลัวความรู้สึกเอ่อ อยากช่วยความรู้สึกที่แบบอยากเป็นคนดีไม่อยากฆ่าคนหรือหรือหรือเขาเรียกไงความโลภความโกรธอารมณ์ประมาณเนี้ยทุกอย่างมันแบบ
อืม
โชว์ออกมาในในแต่ละซีนได้แบบง่ายมากๆอะไรเงี้ยอย่างเช่นการออกแบบเกมอะที่บอกว่ามันง่ายอะ
อ่า
คือกฎมันไม่ซับซ้อนเลยเนาะ
อืมอืมมันทำให้แบบคนดูตามได้ง่ายเออ
เออเพราะแบบตั้งแต่อะสมมติยกตัวอย่างตั้งแต่ อี พี หนึ่ง
แบบ A I O U อย่างเงี้ย
เออ เออเกม A E I O U น้องน้องโกโกวาอะไรเงี้ยก็มันก็ง่ายมากอะก็คือแค่ตัวละครถ้าหันมาถ้าขยับคุณโดนยิงคุณตายก็แค่นั้นเลยเว้ยแต่คือสุดท้ายแล้วอะมันแสดงให้เห็นแบบธาตุแท้ของมนุษย์ได้อะบางคนอย่างพระเอกอย่างเงี้ยในซีซั่นสองอันนี้มี
อืม
spoil แล้วนะอย่างในซีซั่นสองเนี่ยพระเอกมาแบบใจคืออยากจะช่วยจริงๆใช่ปะเขาก็คือหันหลังแล้วตะโกนบอกเลยนึกออกใช่ปะเพราะต้องการจะส่งแบบอยากให้ทุกคนมีโอกาสรอดมากที่สุดในขณะที่บางคนอะอย่างแบบพี่ท็อปแบบ my man อย่างเงี้ยนึกออกใช่ปะก็คือมาเพราะแบบมันมันใช้แบบผลักดันด้วยความโลภผลักดันด้วยความแบบสนุกกันที่แบบเสพยาแล้วมันก็ high มันก็ไม่สนใจเลยทั้งนั้นมันก็ผลักคนให้ล้มตายเป็นว่าเล่นอะไรเงี้ยคือกฎมันไม่ได้ยากอะไรเลยแล้วมันเห็นสอง character ที่แบบเขาเรียกไง approach ในการใช้ชีวิตมันต่างกันอะไรเงี้ย
เออเออแล้วก็เหมือนมันออกแบบฉากต่างๆให้มันเหมือนอยู่ในสนามเด็กเล่น
น่ารักเนอะ
เออน่ารักแบบเนี่ย contrast กันอีกแล้ว
เออเออเออแล้วคือดูมันก็จะแบบโรงเรียน
เออ อืม
สนามเด็กเล่นอะไรเงี้ย
เราทั้งสองภาคอะแต่ละฉากก็ออกแบบดีมากเอาจริง
เออเออ
เราอะชอบอันนั้นมากอันที่มันหมุนน่ะที่มันที่มันเป็นไอเพลงต้นเรื่องที่เราเต้นกันอะ
ตึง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 ใช่ไหมแกแล้วเพลงนั้นติดหูมาก
เอออันเนี้ยแหละ เออ
คือเราอะจำได้ว่าพอดูเสร็จอะแล้วตอนอาบน้ำอะก็คืออาบน้ำแล้วก็แบบตึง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 
เออเราว่าฉากนั้นน่ะมันเหมือนออกแบบเป็นเหมือนม้าหมุนยักษ์อะ
อืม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 
แล้วทุกคนก็คือเหมือนเข้าแต่ละห้องไปใช่ไหมออกออกแบบดีมากคือแบบ
เออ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 
what what a shape คือฉากสวยมากแต่ว่าแบบผู้คนตายมากมายอะไรเงี้ย
เออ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  ใช่แบบแล้วทุกอย่างในเกมทุกทุกด่านเลยนะเป็นเกมที่คุณสามารถอธิบายกฎแค่รอบเดียวแล้วก็ทุกคนก็คือเข้าใจได้เลย
อืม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 จริงจริง
นึกออกใช่ป่ะมันไม่มีความซับซ้อนเลยเลยอะไม่ว่าจะเป็นเกม
จริง
A E I O U น้องโกโกวาใช่ไหมเกมจับตัวเลขหรือเกมหมากเก็บอย่างเงี้ยก็เข้าใจแหละก็คือรับให้ได้นึกออกใช่ไหมหรือก่อนหน้านี้มันมีอะไรอีกวะเออ
อืม อืมอืม เกมเหยียบกระจกอะ
อ่ะเหยียบกระจกใช่ก็ดูว่าแบบไปซ้ายหรือไปขวาแค่นี้เองแบบชักกะเยออะไรอย่างงี้มันไม่ใช่อะไรที่แบบเข้าใจไม่ได้เลยทุกอย่างอ่ะคือฉากอ่ะนอกจากมันจะมีความน่ารักอะไรอย่างเงี้ยแล้วใช่ป่ะมันยังมีการซ่อนเขาเรียกไงอ่ะเหมือนเป็น
อืม อืม
Easter egg หรือเป็นลางบอกเหตุสิ่งที่จะเกิดอ่ะอยู่ในฉากนั้นเลยแบบ in plain sight แบบต่อหน้าเราเลยแค่เราไม่ได้สังเกตอย่างเช่นไอฉากห้องนอน
อืมอืม
ถ้าทุกคนจำได้ตอนซีซั่นหนึ่งเราอ่ะเข้าไปแล้วก็จะทึ่งๆตอนแรกใช่ป่ะที่มันเป็นเตียงที่ซ้อนกันขึ้นไปหลายๆชั้นมากๆแล้วทุกคนก็จะไม่ได้สังเกตอะไรแต่ทีเนี้ยพอคนตายยิ่งตายเยอะขึ้นตายเยอะขึ้นเขาก็จะถอดเตียงลงถอดเตียงลงถอดเตียงลงจนมันน้อยลงไปเรื่อยๆแล้วเราก็จะเริ่มเห็นกำแพงพอเราเห็นกำแพงอ่ะถึงจะเห็นว่า
เออมีเกมอยู่
บนกำแพงอ่ะ มันมี doodle ที่วาดเป็นตัวการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ยนึกออกใช่ปะ
อืม
ที่ทำให้เห็นว่าแบบข้างหลังเนี่ยมันคือเกมอะไรบ้างที่ทุกคนจะแข่ง
อืมอืม
โดยที่ทุกคนก็เขาเรียกไงอะกว่าจะรู้ตัวว่าเนี่ยคือเกมที่แม่งบอกใบ้อะก็คือต้องมีคนตายไปเยอะโคตรๆแล้วถึงจะรู้อะไรเงี้ย
อ่า
เออก็อย่างที่บอกไปว่าแม้แต่กำแพงอ่ะเขาก็ซ่อนบอกเขาเรียกไงกิจกรรมหรือเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดในอนาคตไปแล้วตรงๆเลยอะไรเงี้ยความจริงเราว่าในเรื่องอ่ะมันมีการบอกอะไรที่แบบว่า เป็นกิมมิคหรือเป็นสิ่งที่กำลังจะเกิดอ่ะอยู่ในนั้นเลยนะตรงๆเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะอย่างเอาง่ายๆ Squid Game อ่ะ เวลาที่คนดู โลโก้จะเห็นบ่อยๆที่เป็นวงกลมสามเหลี่ยมแล้วก็สี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยม
เสร็จแล้วเขาเรียกไงตอนแรกอะที่เราเห็นอะเรานึกว่ามันคือจอยเกมเว้ย
อืม
เรานึกว่ามันคือแบบไอ้จอยเกมที่มันอย่างเงี้ยแต่มันขาดตัว X ไปตัวหนึ่ง
อืม
ทีเนี้ย พอดูไปเรื่อยๆอะถึงจะรู้ว่านอกจากในไอเนี้ย มันมีในนามบัตรของคุณกงยูอะแล้วผู้คุมชุดชมพูอะก็มีสัญลักษณ์วงกลมสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมบนหน้าเหมือนกัน ทีเนี้ย คุณจะยังไม่รู้ว่ามันคือสัญลักษณ์อะไรจนดูไปเรื่อยๆจนจบซีซั่นหนึ่ง
อืมอืม
ตรงเกมสุดท้ายถ้าจำได้
อืมอืมอืม
ที่มันเป็นเกมที่ชื่อ Squid Game จริงๆ คือเป็นเกมที่ใช้ในการตัดสินน่ะแล้วจะเห็นว่าไอ้ลายเนี้ยมันเขียนอยู่บนพื้นเว้ย
อืม
เขาเหมือนใช้ไอ้สัญลักษณ์สามตัวเนี้ย
อืม
ในการเขาเรียกไงอะแทรกอยู่ในองค์กรตั้งแต่แรกแล้ว
อืม อืมอืมอืม
ซึ่งอันเนี้ยนอกจากจะอยู่ในเนี้ยเขาใส่ลงไปในโลโก้ด้วย
อืมอืม
เออ อันนี้ต้องลองไปดูคือในโลโก้ของเกาหลีอะก็คือจะมีของภาษาอังกฤษอะก็คือใส่ได้ค่อนข้างชัด
อ
เราอะพยายามไปดูของไทยมา
ืม
เดี๋ยวเอารูปขึ้นให้หน่อยนะ ของไทยอะ ของไทยอะพยายามมากเลย
พยายาม
<laughs> แต่อันนี้ไม่ว่านะเพราะเราก็รู้ว่าแบบ Squid Game มันด้วยคำด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันคงยัดเข้าไปยากจริงๆอะไรอย่างเงี้ยก็คือเขาก็พยายามเต็มที่แล้ว แต่ก็ได้นะ ได้วงกลมสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมเหมือนกันเออก็ทำได้ดี
อืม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 แล้วเขาใส่ความ contrast ต่างๆลงมาในสีด้วยอย่างเช่นสีของชุดผู้คุมอย่างเงี้ยที่ควรจะต้องเป็นคนที่ดูโหดร้ายที่สุดอะแต่กลับแบบ
เออเออ เป็นคนที่เอาปืนไล่ยิง
กลับแบบสีสดใสแบบบ้องแบวมาก
เออเออ เออเออเอออย่างสีที่เขาเลือกใช้อ่ะ เราว่าอันนี้เดาเองเขาอาจจะเกิดจากการออกแบบให้คุณผู้คุมก่อนคือผู้คุมอ่ะตามหลักแม่งต้องเหมือนแบบ feel feel ยมทูตป่ะเป็นคนที่แบบสั่งเป็นสั่งตายแบบ
อืมอืม อ่าจริงๆต้องสีแดงอย่างงี้
เออมันต้องสีแดงหรือไม่ก็แบบดำอะไรเงี้ยโหดๆไปเลยนึกออกใช่ปะปรากฏว่าชีใส่อะไรสีชมพูซึ่งแบบเป็นชมพูแบบชมพูแบบสดกว่านี้อีกนะชมพูนี้ยังแบบยังยังยังสดไม่เท่าอะไรอย่างเงี้ยเออซึ่งน่าจะแบบว่าเกิดจากการที่เขาอยากให้มันมีความแบบ
สดกว่านี้สดกว่านี้
เหมือน เพื่อนอะเออเป็น
dark humor อะไรบางอย่าง
dark humor นึกออกใช่ป่ะเหมือนแบบสนามเด็กเล่นแบบน่ารักน่ารักสนุกสนุกอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือพอทำสีเป็นแบบตรงข้ามอะที่มันดูสดดู
อืม
เออ
ผู้เล่นก็เลยต้องเป็นสีเขียว
ก็เลยให้กลายเป็นผู้เล่น สีเขียวไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กลายเป็นเขาเรียกไงพอสองคนอยู่ในแบบสนามเดียวกันก็รู้เลยว่าเออไอเนี้ยคือผู้คุมนะอันเนี้ยคือผู้เล่น
อืม สีมันสวยนะเว้ย
เออก็เลยกลายเป็นว่าคนก็ซื้อเสื้อตามนู่นนี่นั่น
อืมอืม อืมแล้วก็ต่อมาที่เราแบบทั้งชอบและรู้สึกเอ่อหงุดหงิดในเวลาเดียวกันก็คือ
อืมอืมอืม
ตัวโลงศพ
อืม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 
ที่ห่อเป็นของขวัญ
อืมอืม
มันก็คือมีความ dark humor อีกแล้ว
ก็ดักอีกแล้วเออ
เออคือหมายความว่าศพที่ดูเป็นสิ่งที่ มันดูน่าจะ dark
มันคือโลงศพอะเออ
dark ที่สุดอะ
เออ
กลับห่อมาอยู่ในของขวัญแบ็คพิงเวอร์
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่กล่องเนี้ยมันเหมือนมีความ ก็เป็นของขวัญแหละ คือมันเป็นโลงศพสำหรับคนตายนึกออกใช่ปะขนศพออกไป แต่ในขณะเดียวกันอะทุกครั้งที่มีคนตายอะมันก็เหมือนเป็นของขวัญให้คนที่ยังเป็นอยู่อะคนที่ยังอยู่ในสนามแข่งอะ
อื ม ได้เงินมากขึ้น
นึกออกใช่ปะทุกครั้งที่มีคนตายอะเหมือนเอาของขวัญมาเสิร์ฟอะก็คือคุณได้เงินเยอะขึ้นนะ
แกเป็นเกมที่ดัดจริตมากแบบ
นึกออกใช่ปะก็มัน
ใช้กล่องธรรมดาไม่ได้
ก็มัน dark humor ไงเออมันก็จะนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้
อืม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 
ซึ่งอันเนี้ยก็ไปผูกกับถัดมาก็คือตัวกระปุกหมูอีกนึกออกใช่ปะปกติถ้าสมมติให้เป็นเกมอ่ะคุณอาจจะให้เป็นตัวเลขขึ้นบนกำแพงก็ได้อาจจะเป็นจอดิจิตอลหมุนเอาก็ได้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่อันเนี้ยเขาเลือกที่จะเล่นกับความโลภของมนุษย์โดยตรงเพราะงั้นน่ะจะเห็นว่าทุกคนน่ะขับเคลื่อนด้วยความโลภการที่มันคุณ drop เงินลงมาเงินแบบเป็นฟ่อนน่ะเป็นปึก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 ให้คนเห็นจริงๆอ่ะเราว่ามันส่งผลกับจิตใจผู้เล่นจริงๆเว้ยจังหวะที่แบบไม่เอาแล้วเว้ยไม่เล่นแล้วเว้ยแล้วแม่งเงินตกลงมาแบบดังแบบตับตุกตับตุกแบบนึกออกใช่ไหมแบบมันเออมันส่งผลกับจิตใจจริงๆอะไรอย่างเงี้ยกระปุกหมูอ่ะมันก็เป็นความวินเทจอย่างหนึ่งเนาะ
อืมอืม
คนสมัยก่อนอ่ะเขาก็จะหยอดหยอดเงินในกระปุกหมูจริงๆในการสะสมอ่ะเพราะงั้นมันไม่รู้ดิก็คือเป็นการเล่นกับอะไรวัยเด็กอีกแล้วแล้วก็ในขณะเดียวกันมันก็เล่นกับความโลภของคนไปด้วย
อืมแล้วก็จะมีในซีซั่นแรกอะตอนสุดท้ายเขาจะทำให้เห็นว่าเอ้ยมันมีเหมือนเป็นคน
อืม
วี ไอ พี ที่ใส่หน้ากากสัตว์ต่างๆใช่ไหม
อืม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 ที่แบบตอนจบใช่ไหม
มันก็ เออเราว่ามันเป็นสัญลักษณ์ที่คล้ายๆกับว่าเหมือนสัตว์ที่ล่ากันอะไรเงี้ย
อืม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 
อืมเหมือนกับว่าสัตว์ที่มีความหิวกระหายและชอบความรุนแรงแล้วก็มาดูคนพวกนี้
อืม ซึ่งมันดีด้วยนะเราว่าที่เขาทำหน้ากากมามันพูดไงดีวะคือในเรื่องอะนอกจากผู้เล่นที่จะรู้จักหน้ากันทุกคนที่เหลือก็คือไม่มีใครรู้จักหน้ากันเลยทั้งผู้คุมก็ไม่รู้จักแล้วก็เอ่อพวกแขกมาเฟียทั้งหลายอะพวกแบบชนชั้นสูงที่มาวี
อืม วี ไอ พีอืม
ไอ พี ทั้งหลายอะก็ไม่มีใครรู้จักหน้ากันทีเนี้ยไอผู้คุมอะเขาจะใส่หน้ากากแบบเต็มหน้าใช่ปะมันทำให้ความมันเกิดความรู้สึกแบบไม่ผูกพันอะ
อืมอืม
นึกออกไหมมันเหมือนมดงานที่แบบตัวไหนๆก็เหมือนกันอะโผล่มาแล้วก็จากไปแล้วก็ทำงานแล้วก็วนเป็นกะแล้วก็ไม่รู้ว่าทำงานกับใครอยู่แต่พอเป็น
ผู้เล่น
เออเป็นผู้เล่นอะเราจะเห็นหน้าเห็น character เห็นเห็นแบบสิ่งที่เขาต้องเผชิญอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอไปเทียบกับตัว วี ไอ พี ที่มาเนี่ยเขาใส่หน้ากากทองก็จริงแต่เขาใส่แค่ครึ่งหน้าใช่ปะแล้วเราจะยังเห็นแบบช่วงปากช่วงอะไรเงี้ยที่แบบแล้วเขาจะเวลาเขามาเขาจะกินตลอดเลยเว้ยแกสังเกตปะ
อืมอืมอืม
ตั้งแต่เข้ามาปุ๊บอะก็คือแบบว่าจะแบบนั่งเอกเนกก็แบบดื่มเหล้ากินกินกินอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันให้ความรู้สึกเหมือนของการแบบ greedy อะนึกออกใช่ปะคุณคุณคุณเห็นถึงความก็ไม่เขาเรียกว่าจะเรียกว่าโลภได้หรือเปล่าการใช้ทรัพยากรใช้
อืมแล้วก็
ทรัพย์สินที่เขามีกับการ enjoy อะไรอย่างเงี้ย
เออแล้วก็เห็น เห็นชีวิตเป็นเรื่องไร้ค่า
เออเห็นชีวิตคนอื่นเป็นเรื่องไร้ค่าอะไรเงี้ยมันก็แบบตอบสนองกันได้ดีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วอย่างหน้ากากทองอันเนี้ยคือความจริงอ่ะมันมีคนบอกว่าเขาอาจจะ ref มาจากเหตุการณ์จริงๆก็ได้นะเว้ย
อืม
เพราะว่ามันเคยมีเป็นเหมือนปาร์ตี้อะไรสักอย่างของ Rothschild ที่แบบเป็นเหมือน เขาเรียกไงรวยอ่ะเป็นแบบตระกูลคนร่ำรวยมากจริงๆอะไรอย่างเงี้ยที่เขาจัดจริงๆด้วยนะก็คือใส่หน้ากากทองเป็นหน้ากากสัตว์ประมาณเนี้ยแล้วก็ไปเข้าร่วมกันมันจะมีความเป็นแบบ surrealist ball คือเป็น ปาร์ตี้หรูๆอ่ะนึกออกใช่ป่ะที่แบบก็ไม่เชิงแฟนซีด้วยคือทุกคนแต่งตัวเป็นแบบ formal นะแต่ว่าแบบใส่หน้ากากสัตว์เข้าไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็แบบเป็นความรวยแบบที่ ยังไม่ถึง แล้วก็มีคนที่แบบว่ารูปรูปตรงนั้นที่มันหลุดออกมามันก็มีคนเอาไปแบบ ตั้งข้อแบบสงสัยกันเยอะแยะเลยแบบเฮ้ยนี่มันอิลูมินาติหรือเปล่ามันคือการแบบ conspiracy theory ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยก็สนุกดีแต่ว่าก็ไม่มีใครรู้หรอกนะว่าเหตุการณ์จริงๆมันมันคืออะไรแต่เขาก็บอกว่าการใส่หน้ากากสัตว์ป่าเนี่ยมันคล้ายๆกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงความจริงในเรื่องนี้มันก็ยังมีอันอื่นที่ ref มาจากศิลปะอีกอยู่เหมือนกัน อืมอย่างอันเนี้ยที่เห็นชัดมากๆอ่ะมันจะมีฉากหนึ่งที่ซีซั่นหนึ่งที่ผู้หญิงอ่ะโดนแบบเลือดกระเด็นใส่หน้าแล้วจับหน้าแล้วก็กรี๊ด
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเออทุกคนก็น่าจะคุ้นๆอยู่ว่ามันจะเหมือนภาพ Scream ที่แบบว่ามันมี เขาเรียกไงอ่ะเป็นต้นฉบับภาพแบบกรีดร้องท่าเนี้ยแบบ อย่างเงี้ยเยอะมากๆเพราะว่าแบบว่าหลายๆหนังหลายๆเรื่องอ่ะก็ ref มาจากตรงเนี้ยแหละเพราะงั้นไม่น่าแปลกใจเท่าไหร่
อืมอืม อ่าเออมันก็มี ref หลายอย่างนะแต่อันที่เราแบบชอบมากที่สุดเลยอะมันคือเอ
ใช่
เอ space ที่มันเป็น center ของเกมทั้งหมดอะที่มันเป็นบันได
เออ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 ทางเดินปะเออเออเออ
บันไดที่มันขดไปขดมาเว้ยคือรู้สึกว่าอีบันไดแบบเนี้ยรู้สึกว่ามันมีการใช้ในศิลปะแล้วก็หนังหลายเรื่องและสถานที่หลายสถานที่มากเอออย่างอ่าถ้าเป็นศิลปะใช่ไหมมันจะมีผลงานไอ้
เออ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  เออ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 
Relativity ปีหนึ่งเก้าห้าสาม
อืม อืม
เออที่มันเหมือนจะเป็นสัญญาที่บอกว่าเฮ้ยเราไม่รู้ว่าจุดเริ่มต้นกับจุดจบอะมันอยู่ตรงไหนคือทุกอย่างมันแบบ
อืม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 
พลวันพัวพันกันไปหมดอย่างเงี้ยเออ
อืมอืมอืมมันเป็นภาพที่เหมือนแบบ เหมือนที่ตอนนั้นเคยเรียนคือมันเป็นภาพที่ ถูกใช้ในแง่ของการ defy gravity อ่ะหมายความว่าไงวะ
อืมเหมือน เหมือนไร้แรงโน้มถ่วง
เออ
อ่าอ่าอะไรอย่างนั้นเออซึ่งซึ่งลักษณะแบบเนี้ยมันมีการไปอยู่ในหนังหลายๆเรื่องเหมือนกันนะอย่าง
ใช่ใช่
Harry Potter อย่างเงี้ยอาฉากบันไดในปราสาท
อ่า
หรือว่าอ่าใน Inception เนี้ย
อืมอืมอืม
เออมันก็มีฉากแบบที่มันไร้แรงโน้มถ่วงอะไรเงี้ยเหมือนกัน
อืมอืมอืมทั้งเรื่อง Squid Game ทั้ง Harry Potter แล้วก็ทั้ง Inception น่ะ มันเป็นฉากที่ตัวละครอ่ะเข้าไปเพื่อจะก้าวเข้าไปสู่อีกโลกหนึ่งอ่ะ
อ่าเป็นเหมือน transition
นึกออกใช่ไหม
อ่า
คือเราอ่ะก็จะเคยชินกับการเดินบนพื้นดินนี่แหละ มันคือ
อืมอืม
แรงโน้มถ่วงแบบนี้เราชินแบบนี้ แต่ตัวละครตอนที่กำลังจะเข้าไปใหม่ Harry Potter ตอนที่ไปฮอกวอตส์ครั้งแรก Inception ตอนที่พาไปแนะนำเนี่ยว่าเออหน้าที่ของ architect อ่ะมันคืออะไรการออกแบบอะไรเนี่ย ก็คือไปที่นี่ก่อน หรืออย่างเออ เอ่อ Squid Game เนี่ยที่ผู้เข้าแข่งขันนะเข้าไปลงทะเบียนก็คือผ่านไอ้ห้องบันไดเนี่ย
อืม
เราจะเดินผ่านไอ้บันไดที่มันวกไปวนมาอะไรเนี่ยแล้วมันก็มีความเหมือนเอ่อแรงโน้มถ่วงไปทางนั้นมั่งทางนี้มั่งนู่นนี่นั่นทำให้เราหลงทิศหลงทางอ่ะมันเป็นจุดหนึ่งที่เหมือนตัวซีรีส์หรือหนังอ่ะกำลังบอกใบ้ว่า ตัวละครกำลังจะไปในโลกที่เขาไม่รู้จัก
อ
เป็นอีกืที่หนึ่งที่มีกฎเกณฑ์ที่ไม่เหมือนเดิม
ม อ
อารมณ์ประมาณนี้ก็เลย
ืมอืมแล้วเราว่ามันแอบแบบพอมาดูซีซั่นสองมันแอบเกี่ยวกับเรื่องจิตใจของคนในนั้นด้วยประมาณหนึ่ง
เออเออ
เหมือนมันมีการเล่นกับ space เนี้ยเยอะมากกว่าซีซั่นแรก
ใช่ใช่มาคิดดูซีซั่นสองเขาเน้นกว่าเยอะเลยเนาะซีซั่นหนึ่งแค่เดินผ่าน
อืมอืม ใช่ใช่ใช่
เออเออเออจริงจริงจริง
อืมแต่แต่สวยนะเราชอบ
อืม ก็ต้องมาดูว่าซีซั่นสามจะเป็นยังไงต่อไปเพราะว่า
สวย
ซีซั่นสองฉากนี้เด่นมาก
อืม
อืม
แล้วก็จะมีแบบ architecture อันหนึ่งที่ดูน่าจะแบบคล้ายๆก็คือชื่อ
มูราล่าโรชา
โอเคขอบคุณมากนะคะ
ไม่รู้ด้วยว่าอ่านว่าอะไร
อ่าที่เป็นแบบเอ่ออยู่ที่สเปนเป็นบ้านพักตากอากาศ
อืม ใช่ ใช่ใช่
feel feel นั้นอ่าที่ดูแบบคล้ายมาเป็น post modernist architecture
เออใช่
อืมอืม
ซึ่งตัวคนออกแบบอ่ะเขาก็คือได้ inspire มาจากเอ่อภาพอารมณ์ประมาณนี้แหละแล้วก็คือเหมือนแบบเอามาทำเป็นบันดงบันไดมีความซับซ้อนอะไรอย่างนี้ก็เป็นสถานที่จริงที่สามารถไปเข้าพักกันได้นะคะถ้าสนใจจองผ่านทาง
ภาพนั้นอืม
Airbnb ได้
เออก็เอาเป็นว่าเราไม่รู้ว่าใคร inspire ใครแต่ว่าเออเราชอบบันไดเนี้ยมัน
เออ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 
ดูไม่มีจุดเริ่มต้นแล้วจุดจบดี
ใช่ใช่ใช่ก็เอ่อบันไดและ
อืม
architecture มันก็เป็นอะไรที่แบบคือของคู่กัน
อืมอืม
ได้จ้า
เราก็รอคอยนะคะว่าซีซั่นสามเนี่ยจะเป็นยังไงเพราะว่าตอนเนี้ยเราดูซีซั่นสองกันไปแล้วซีซั่นสามยังไม่ออก
อืม จะออกมาเป็นยังไง ใช่พี่พระเอกอ่อมมากเลยซีซั่นสองคือดูแล้วแบบ มึงทำอะไร
โอ้แต่ซีซั่นใหม่แล้วจะเอยเออแต่ซีซั่นใหม่เราจะไม่มีกงยูแล้วอ่ะ
เออพี่เขาตุบไปแล้วอ่ะไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเขาจะตุบไปจริงๆแต่ก็
อืม
you never know ก็นะคะก็มารอดูกันว่าซีซั่นต่อไปจะเป็นอย่างไรใครชอบไม่ชอบยังไงก็มาคอมเมนต์บอกไว้ได้หรือความจริงถ้าคุณคาดว่าเออมาทายกันดีกว่ามาทายกันดีกว่าว่าใครจะรอดบ้างคือเราอะเชียร์พี่สาวเออพี่สาวทหารนักรบพิเศษมากเลยอะเราไม่อยากให้เขาตายเลยอะ
อืม อืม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 
แต่เราเรารู้สึกว่าเขาเขา
คุณคุณพี่สาวทรานส์ใช่ไหม
เออคุณคุณคุณพี่สาวนักหน่วยหน่วยรบพิเศษอะเราว่าเขาไม่รอดแน่เลยแต่เราไม่อยากให้เขาตายนะ
แกตอนเนี้ยเราเดาเรื่องอะไรไม่ถูกเลย
แล้วก็อีกคนหนึ่งที่ไม่อยากให้ตายคือคุณคนท้องเพราะว่า ก็ไม่งั้นก็จะอืมก็จะตายไปทั้งแม่และลูกก็จะเป็นห่วงนิดหน่อยก็มาทายกันดีกว่าว่าใครจะรอดบ้างในซีซั่นหน้าพระเอกน่าจะรอดแหละ
อืมแต่แต่เราอะอยากดูฉากใหม่
พระเอกอะ ก็ มารอลุ้นกันค่ะว่าใครจะรอดบ้าง
ๆก็ยังไงฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะเพราะเราตั้งใจทำกันมากๆทุกอันเลยอืม
ได้สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ
บา
บาย
ยเดซี่ง่วงแล้วบ๊ายบาย